大家好，欢迎大家收看开心学汉语สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะวันนี้จะมาสอนเรื่องอะไรคะวันนี้ก็จะมาสอน คำง่ายๆนะคะคำว่า自己自己เอ๊ะ自己ตัวนี้แปลว่าอะไรนะมันแปลว่าตัวเองค่ะ自己ก็คือตัวเองหรือ oneself นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะบอกว่าเราทำอะไรด้วยตัวเองนะคะทำสิ่งใดด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่นทำเองดูเองไปเองขับรถเองแบบนี้เนี่ยในภาษาจีนเขาจะพูดว่ายังไงคะนั่นคือเราจะพูดคำว่า自己自己แล้วก็ตามด้วยคำกริยาเลยค่ะนะคะแล้วก็ถ้ามี object คือมีกรรมตามหลังด้วยอย่างเช่น ทำอะไรเองอย่างเงี้ยนะคะคือ自己บวกด้วยกริยาแล้วก็ตามด้วยกรรมได้เลยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเราจะบอกว่าเราทำกับข้าวเองนะคะ เราได้คำว่าจื้อจีแล้วแล้วก็มานึกถึงคำว่าทำกับข้าวเรียกว่าอะไรล่ะจั่วฟั่นจั่วฟั่นงั้นทำกับข้าวเองเราก็จะพูดว่า自己做饭自己做饭自己做饭ก็คือทำกับข้าวเองนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าเราเนี่ยขับรถมาเองนะก็นึกคำศัพท์คำว่าขับรถก่อนคือ开车开车开车รวมกันเป็น自己开车自己开车ก็จะมีความหมายแบบว่าขับรถมาเองนะคะ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะบอกว่าเราเนี่ยเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนะคะเราเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองก็จะพูดว่าไงล่ะนึกก่อนคำว่าเรียนภาษาจีนใช้คำว่าอะไรคะ学汉语学汉语มันก็จะเป็น自己学汉语自己学汉语ก็คือเราเนี่ยเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะบอกว่าเนี่ยทานเองเลยเดี๋ยววันนี้ฉันก็คงต้องทานเองแล้วแหละเนาะไม่มีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้คำว่าของ自己吃自己吃自己吃吃ก็คือกินมัน自己吃ก็คือแบบ กินเองนะคะแล้วก็สมมติว่าอ่ะเดี๋ยวเลือกเอาเองเลยตามสบายเลยนะคะเลือกเองแล้วก็นึกถึงคำว่าเลือกคือ选选เพราะฉะนั้นเลือกเองก็ใช้คำว่า自己选自己选自己选ก็คือเลือกเองนะคะมีอะไรอีกเดี๋ยวว่าปี้นึกก่อน สมมติบอกว่า ให้ลองคิดเอาเองนะบางอย่างก็ต้องคิดเองบ้างนะคะเราก็จะพูดคำว่า自己想自己想หรือบางทีก็ลองคิดดูเองก็自己想想想想自己想想ก็ลองคิดดูเองนะแล้วก็ยังมีอย่างเช่นอีกสักคำหนึ่งคำว่า ลงมือทำเองละกันคำว่าลงมือทำเนี่ยคำว่าลงมือทำเนี่ยนะคะ ภาษาจีนก็จะใช้คำว่า动手动手动手คราวนี้มารวมกันต้องลงมือทำเองก็自己动手自己动手หรือเพิ่มอีกคำหนึ่งก็คือ自己动手做自己动手做自己动手做เป็นยังไงคะ ให้ไปหลายตัวอย่างมากเลยนะคะ我举了很多个例子希望大家就更多的能理解อ๋อก็หวังว่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่างงตรงไหนก็ inbox มาถามได้หรือคอมเมนต์ใต้ภาพได้เลยนะคะ ก็ ไปลองฝึกใช้กันดูนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดถูกใจไงก็คลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กับป๊อปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปค่ะ谢谢大家的收看再见。